สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ครับ ตอนนี้ก็ น้ำท่วมครับ ที่หนองตะโกโมเดลครับหนองตะโกโมเดล ปีนี้ครับ น้ำท่วมปี65ครับ วันที่29ครับท่วมหนักครับ 29กันยาครับ นี่ครับ สะพานกระถือท่วมแล้วครับ สะพานข้าม เขาไปหนองตะโกก็ ท่วมมิดแล้วครับ น้ำไหลครับน้ำไหลลัดมากครับ น้ำแห้งอยู่ นี่ ครับทิศตะวันตกครับก็ ทางออกกระท่วมครับ หน้าแถวนี้ก็ที่เป็นแหล่งหม่องรับน้ำครับที่ ไหลมาจาก บ้านน้องหมีน้อยเรื่องครับ หมู่หาครับ ของเฮาหมู่หกครับหน้าทุ่ง ก็สิเป็นพื้นที่ รับน้ำแหล่งสุดท้ายลงใส่ห้วยครับ นี่ครับหนองตะโกโมเดลครับ <laughs> ท่วมแล้วครับ ตอนนี้กำลัง ปกป้อง ป้องกันป้าออกอยู่ครับ ออกได้แน่แล้วครับ อีกบ่อหนึ่งออกเลยครับบ่อหนึ่งเอาบ่ได้ครับต้องปล่อยครับ ตอนนั้นก็ตามธรรมชาติเพิ่นครับอยากไปทางใดก็แล้วแต่ ครับ นี่ครับ สภาพภายในบ่อครับ ก็ป้องกันถึงที่สุดครับ นี่ครับ ถนน คู่หลังฝายหลังสาก็สูงยังคักก็น้ำ ปิมๆแล้วครับ ทางนี้ก็ ที่พักหนองตะโกโมเดลครับ กำลัง เตรียม รับมือครับ ป้องกันน้ำออกครับเอ้ยป้องกันปลาออกครับ น้ำออกสร้างง้อนครับข้าวออกในถอนน้ำนะ ครับได้ขุดปูขึ้นมาซอยครับ มืดมือมืดเว้นครับอยู่นี่แหล้วครับ นี่ครับ สิเข้าใต้ตารางแหละครับ แต่ว่าไหล อ้อมซื่อๆครับทางนี้ ก็คือสิเข้าเลย
ปลาตะกุ้งที่ร้อยผู้ดอกผู้บ่ เรียบร้อย
พังแล้วว่าทั้งปีครับ
ไอ้
ออกได้บอกเก่าพังแล้วนะดิน
แล้ว แล้ว
ครับอันนี้สั้นที่สองครับรอบ ล้อมสั้นที่สองครับ นี่ครับทางนี้ก็ห้องน้ำก็คงสิป้าเขาไปใช้บริการก่อนครับ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ห้องน้ำป้าเขาไปใช้บริการก่อนครับ ก็ อยู่ประมาณ
ยัง นี่เด้อ
สิพาเบิ่งทางนี้ต่อครับว่า ป่าเห็ดหนองตะโกโมเดลกะถูกน้ำเริ่ม ท่วมเขาแล้วครับคือสิบ่ออกแล้วครับบัดนี้เสือใต้หมดแล้ว ป่าเห็ดหนองตะโกโมเดล นี่ครับ ป่าไม้เล็กๆน้อยๆก็เริ่ม ถูกน้ำ กลืนไปทีละน้อยละน้อยครับ
ลูกเมียบ่มันก็ควมกันนี่
นี่ทิศตะวันออกของ ที่พักครับ ก็หายลิบเลยครับ มาดู ทิศตะวันออก นี่ครับ ป้องกันให้ถึงที่สุดก่อนครับ มองนี้ น้ำมันเข่าทั้งนี้เวียงเข่าก็เลย เอาบ่อยู่ครับน้ำต้องให้เข่าครับ เพราะว่าเอารถ แมคโครมาขุดออกดิ ทั้งๆที่บ่ควรขุดครับ อันนี้พี่นาก็สิได้แก้ไขปรับปรุงก็คือว่าต้องถมครับ นี่ครับ เอาด่างมาเสริมขึ้นอีกครับ สูงจังเม็ดนี่ปูด่างตัวนี้
12 ศอก
12 ศอก 6 เมตรครับความสูงของ ด่างตัวนี้ครับ หวังว่าคงสิรอดพ้นครับภัยพิบัติครับธรรมชาติคือน้ำ ไหลหลากมาจากทางทิศใต้ครับ ก็เลยทำให้หนองตะโกโมเดลเฮาต้องได้รับ น้ำมวลน้ำมาจากข้างล่างครับ ทั้งเทิงของเฮาอยู่ล่างครับ นี่ครับบริเวณทิศตะวันออกไปทางโนนทรายครับ ค่อนข้างสิ หนาแน่นครับน้ำนี่ ไหลพร้อมไหลมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับน้ำไหล คิดว่าน่าสิบ่มุมคืนนี้ครับพื้นที่บ่นี้คือสิถูกท่วมครับ คันแม่น น้ำระบายบ่ทันครับคงสิถูกน้ำท่วม บริเวณ ที่พักนี่ครับ ไก่ก็ต้อง อพยพเข้าบ้านไปแล้วครับ ยังเถียงหน่อยสองหลังครับที่ น้ำบ่ทันได้ อันนั้นครับท่วมครับ แต่ห้องน้ำนี่รู้สึกว่าป้าสิเข้าห้องน้ำแล้วครับ นี่ วันที่ 29 กันยายน 2565 เนาะ ท่วมใหญ่ครับท่วมมาได้2 มื้อนี่แหละครับ นี่ครับพื้นที่ที่เหลืออยู่ครับจอมก่อมอยู่นี่ครับ นี่ครับ ที่ที่ถมไว้ก็เริ่มมีน้ำเข้าไปแล้วครับ ขนาดว่าย่างสูงได้นี่ยังมีอาการที่ น้ำสิท่วมได้ครับ ต้องถมอีกครับหม้องนี้ หม้องนี้ก็น้ำไหลอย่างแห้งครับ โอ้ไหลคัก สิ่งของกับเปียกแน่ครับบางส่วนแต่บ่ได้เอาขึ้นครับปล่อยไว้เลย ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮานำแน่เด้อครับเด้อบ้านนาทุ่งหมู่6ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ